พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวนรวมทั้งสิ้น 3,000 ชุดและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 150 ชุดณที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชโอกาสนี้นายสมชายลีล่าน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กล่าวรายงานสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยและพี่น้องผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังพื้นที่ประสบภัยเพื่อมอบสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจำนวน 5 ชุดด้วย จากเหตุการณ์ภัยพิบัติกรณีเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนถึงปัจจุบันมีประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน 16 อำเภอ 89 ตำบล 628 หมู่บ้าน 32 ชุมชนส่งผลกระทบให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน 62,301 ครัวเรือน 169,359 คน สถานศึกษาได้รับผลกระทบ 47 แห่ง ด้านการเกษตรได้รับผลกระทบประกอบด้วยด้านพืชจำนวน 217,127 ไร่ ด้านปศุสัตว์สัตว์เลี้ยงจำนวน 173,003 ตัวและแปลงหญ้าจำนวน 1,051 ไร่ ด้านประมงพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจำนวน 6,914 ไร่ ด้านบรรเทาสาธารณภัยสิ่งของสาธารณประโยชน์อยู่ระหว่างการสำรวจซึ่งขณะนี้สถานการณ์ดังกล่าวได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วจำนวน1อำเภอคืออำเภอทุ่งสง